สวัสดีครับ นี่คือ How to Basic รายการที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตยากขึ้นกว่าเดิมครับ How to Basic อี พี แรกวันนี้นะครับ พิชจะมาสอนการตื่นนอนครับ พิชเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเคยนอน และก็ต้องตื่นนอนมาใช้ชีวิตในแต่ละวันใช่ไหมครับ แล้วการตื่นนอนของคุณในแต่ละวันเนี่ยมันถูกต้องแล้วหรือยัง วันนี้ How to Basic จะมาสอนอย่างละเอียดเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้การตื่นนอนกันเลย เอาละครับ ตอนนี้พิชก็อยู่บนเตียงแล้ว นี่จะเป็นการสาธิตการตื่นนอนนะครับ ก่อนที่คุณจะตื่นนอนได้ คุณจะต้องนอนหลับซะก่อน ดังนั้นครับ พิชจะสมมุติว่าตัวเองเนี่ยนอนหลับอยู่นะครับ อันนี้พิชสมมุตินะครับ ในระหว่างที่นอนหลับอยู่ น้องๆอย่าลืมหายใจนะครับ เดี๋ยวตายหานะครับ เอาล่ะครับ เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก วิธีการตื่นนอนที่ถูกต้องให้เราตื่นจากภายในซะก่อน ตื่นจากภายใน you know ก็คือการเปิดจิตใจให้มันตื่น ฮึบ ตื่นจากภายในละ พอเราตื่นจากภายในเนี่ย เราก็จะตื่นจากภายนอกต่อครับ โดยการค่อยๆลืมตาครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ในการค่อยๆลืมตา แนะนำให้ค่อยๆลืมตาทีละข้าง เริ่มจากฝั่งซ้าย แล้วค่อยไปฝั่งขวาครับ เมื่อพร้อมแล้วเราค่อยๆลืมตาฝั่งซ้ายครับ อ่า เห็นไหมครับ เมื่อเราลืมตาฝั่งซ้ายแล้ว เราก็ค่อยๆลืมตาฝั่งขวาขึ้นครับ ปึ๊บ นี่ เราตื่นจากภายในสู่ภายนอกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราลืมตาแล้วให้เราค่อยๆกวาดสายตาไปรอบๆห้อง เพื่อทำให้สายตาของเราเนี่ยคุ้นชินกับสภาวะแสงสว่างในห้องครับ เริ่มครับ อ่า เมื่อสายตาเราคุ้นชินแล้ว เราก็จะค่อยๆลุกจากเตียงครับ จังหวะนี้สำคัญมากนะครับ ให้เราค่อยๆลุกนะครับ โดยที่เรายกหัวออกจากหมอนก่อน แล้วใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องที่แบนราบของเราเนี่ยดึงตัวเองขึ้นไป ในกรณีที่บางคนกล้ามเนื้อไม่แข็งแรง อาจจะใช้มือหรือแขนช่วยในการยกตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามายกตัวเองออกจากเตียงกันครับ นับหนึ่ง สอง สาม ไปครับ ยกหัวออกก่อนแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมาครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ วิธีการตื่นนอนที่ถูกต้อง ใครที่ยังตื่นนอนไม่เป็น ก็ลองไปหัดทำดูนะครับ สำหรับ How to Basic อี พี นี้พี่ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมใช้ชีวิตให้ยากขึ้นนะครับ บ๊ายบาย